สวัสดีครับวันนี้ มาต่อกันเรื่องของปุ๋ยเนี่ยเรื่องของแร่ธาตุอาหาร ครั้งก่อนเรารู้ถึงความสำคัญของแร่ธาตุนะซึ่งส่วนหนึ่งก็เอามาเป็นปุ๋ยแล้วก็ที่สำคัญคือ มันเป็นที่มาของชีวิตนะรวมทั้งสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างอื่นด้วยนะครับ ทีนี้ ตัวแร่ธาตุที่เอามาใช้เป็นปุ๋ยเนี่ยที่เรากำหนดมันเป็นปุ๋ยนะ ซึ่งตามเกณฑ์ของนักวิทยาศาสตร์ด้านปุ๋ยเนี่ยเขาบอกว่ามีประมาณ10กว่าชนิดนะคือมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองอาหารเสริม นะ ซึ่ง อันเนี้ยเดี๋ยววันหน้าจะให้รายละเอียดว่ามันแต่ละตัวมันสำคัญอะไรยังไงนะ วันนี้มาขอคุยเรื่องของ ธรรมชาติเนี่ยการที่ธรรมชาติเขาวาง แร่ธาตุที่มีในโลกนี้ไว้เนี่ยมันอยู่ในรูปที่มีความซับซ้อน ถ้าเราเรียน วิทยาศาสตร์เคมีเนี่ยเราจะเห็นว่าในตารางธาตุเนี่ยมันจะมีธาตุอยู่เป็นหมวดหมู่นะครับมี ธาตุหมู่1หมู่2ไล่ไปเรื่อยไปถึงหมู่7แล้วก็มีใน transition แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีแร่ธาตุหลายๆชนิดเนี่ย มันอยู่ในธรรมชาติมันมีอยู่ในหลายรูปแบบ ผมยกตัวอย่าง อย่างแร่ธาตุที่มาเปลี่ยนมาเป็นร่างกายคนนะ อย่างเช่นในเป็นเนื้อหนัง เนื้อเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยโปรตีนใช่ไหม โปรตีนก็องค์ประกอบของโปรตีนก็คือ มีทั้งคาร์บอนมีทั้งไฮโดรเจนมีทั้งออกซิเจนมีทั้งไนโตรเจนนะฮะ ในเลือดเราใช่ไหมในเลือดเราก็มีพวกกลุ่มพวกโปรตีนพวกไขมัน นะ แล้วก็มีฮีโมโกลบินฮีโมโกลบินนี่เป็นเหล็กใช่ไหม มันมีหน้าที่ในการที่จะช่วยตรึงออกซิเจนนะในเวลาเราหายใจใช่ไหมเพื่อเอามาแลกเปลี่ยนในร่างกายเพราะฉะนั้น จะสังเกตว่าไอ้เหล็กอย่างยกตัวอย่างอย่างเหล็กเนี่ยมันมีหลายรูปแบบในธรรมชาติใช่ไหมเหล็กส่วนหนึ่งมันมีเหล็กในร่างกายเราด้วยฮะ นะ แล้วมันต่างยังไงกับเหล็กไอ้ที่เอามาเป็นเสาเป็นเอามาทำรถยนต์หรือเอามาทำ รถไฟอะไรเงี้ยนะ อุปกรณ์หลายๆอย่างมันทำจากเหล็กใช่ไหม อันนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งของความที่ รูปของ แร่ธาตุมันอยู่ในรูปที่แตกต่างกัน นะมันมีความแตกต่างกันด้านประจุ นะ ซึ่งเป็นเรื่องความซับซ้อนด้านมันเป็นด้านฟิสิกส์แหละนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่มันแร่ธาตุมันธรรมชาติเขาก็วางให้แร่ธาตุมันอยู่ในรูปที่เอามาทำปฏิกิริยากับบางตัวอย่างเช่นสังเกตว่าน้ำใช่ไหม น้ำมีองค์ประกอบของอะไรมั่งมีของ H2O ใช่ไหม คือไฮโดรเจน2ตัว ออกซิเจน1ตัว ทั้งจริงๆแล้ว เดิมเนี่ยถ้าไฮโดรเจน2ตัวมันอยู่ในอากาศมันก็คือเป็นก๊าซไฮโดรเจนออกซิเจน2ตัวอยู่ด้วยกันมันก็เป็นก๊าซออกซิเจนที่เราหายใจกันอยู่ นะอันนี้ ในมุมของ ธรรมชาติก็คือการที่ มันมีแร่ธาตุอยู่ได้หลายรูปแบบเลยเหล็กก็มีหลายส่วนส่วนที่ละลายน้ำได้เหล็กละลายน้ำได้นะเหล็กเอาไป มันเป็นสนิมนะมันคนละตัวกันหรือเปล่าที่อยู่ๆมันอยู่ในเลือดเรานะ แล้วเหล็กก็มีทั้งประจุ3บวก2บวกอะไรเงี้ยนะอันนี้เดี๋ยวจะยิ่งซับซ้อนไปอีกนิดนึง แต่วันนี้ที่เจตนาที่จะมาสื่อก็เพราะว่า เนื่องจากแร่ธาตุที่อยู่ในธรรมชาตินั้นมันมีหลายรูป นะส่วนหนึ่งที่เป็นปุ๋ยเนี่ยที่เป็นที่ว่าธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมเนี่ย คือถ้าเรามาดู ง่ายๆอย่างเช่นไนโตรเจนก็เป็น N ตัวหนึ่งใช่ไหม ฟอสฟอรัสก็เป็นตัว P โพแทสเซียมก็เป็นตัว K แต่พืชมันไม่ได้หยิบ N ลอยๆมาหนึ่งตัวมากินได้นะ เพราะ N ในธรรมชาติน่ะก็มีตั้งหลายตัว และไม่ใช่ทุกตัวที่กินได้นะ ที่พืชมันกินได้ที่พืชมาใช้ได้ N ที่อยู่ในอากาศเนี่ยเป็นรูป N2 นั่นเป็นรูปก๊าซนะ N ที่อยู่ในอากาศบางตัวก็เป็นอย่างเช่นก๊าซแอมโมเนีย ก็เขาเรียก N แล้วก็มี H แล้วก็มี3อย่างที่เรากินฉุนๆนะ ก็มันก็จะจับกับไฮโดรเจนนะ N อีกตัวหนึ่งในอากาศก็เป็นรูปของพวกเขาเรียก ไนตรัสออกไซด์ก็คือเป็น N แล้วก็มี O แล้วก็2อันนี้ก็เป็นพิษด้วยเหมือนแอมโมเนียเมื่อกี้นะสูดเข้าไปมากๆก็เป็นพิษ คือพืชเนี่ยมันไม่ได้กินไนโตรเจนได้ทุกตัว นะ มันกินไนโตรเจนได้อย่างเช่นในรูปแอมโมเนียมนะ ยูเรียมันกินในรูปของไนเตรตได้นะ ไนเตรตก็เป็น NO นะ NO ก็คือละลายนะเป็น NO3 นะซึ่งอันเนี้ย ในธรรมชาติเนี่ยรวมทั้งบางตัวก็เป็นในรูปอินทรียสารก็เป็นรูปอะมิโน อะมิโนก็คืออนุพันธ์เล็กที่สุดของโปรตีนซึ่ง มันมารวมกันซึ่งจริงๆนะ มันมีองค์ประกอบอย่างอื่นประกอบไปด้วยอย่างเช่นมีตัวแร่ธาตุหลักๆในโลกก็คือเป็นเรื่องคาร์บอนถ้าเป็นอินทรีย์วัตถุมันจะเป็นแหล่งองค์ประกอบของคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนเป็นหลักแม้แต่ในร่างกายคนก็เหมือนกัน ที่เราเป็นตัวเป็นตนเนี่ยเอาเข้าจริงมันองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่เคยเป็นก๊าซมาก่อนนะมีอยู่ ประมาณ 95-96% เลย ในร่างกายเราจะมี คาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนออกซิเจนเนี่ยเยอะที่สุดนะ ไอกระดูกอย่างที่ร่างกายถ้าเกิดเอาไปเผาไฟนะ จะเหลือตะกอนมาเหลือประมาณสัก 3% ของน้ำหนักตัวเท่านั้นนั้นละลายไปหมดเลย เพราะน้ำในร่างกายเราก็มีสัดส่วนในน้ำเนี่ยมี อยู่ที่เป็นรูปของน้ำเนี่ยองค์ประกอบก็ประมาณ2 ใน 3แล้ว และน้ำเราที่เรารู้อยู่มันก็มีไฮโดรเจนใช่ไหมออกซิเจนมันละลายมันโดนเผาไฟหรือรูปคาร์บอนก็ตามเวลามันถูกความร้อนเผามันก็เปลี่ยนไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศหรือคาร์บอนมอนอกไซด์อะไรก็ตามซึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงของแร่ธาตุเหล่านี้มันสำหรับในวงการปุ๋ยแล้วนัยยะก็แปลว่าปุ๋ยในแต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ว่ามีอยู่ในรูปไหนก็ตามแล้ว เราหยิบมาใช้ได้ แม้ปัจจุบันเนี่ยเราหายใจเอาไนโตรเจนในอากาศซึ่งมีถึง 78% นะ ในรูปที่เป็น N2 แต่คนไม่ได้เอาไนโตรเจนสูบไนโตรเจนเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะ เรากลับพบว่าแม้แต่พืชก็ยังกินในรูปไนโตรเจนรูปนี้ที่อยู่ในอากาศเยอะๆไม่ได้เลย ก็มีกลไกของจุลินทรีย์เท่านั้นที่ยังเปลี่ยนมัน นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติซึ่งเป็นตัวสร้างกระบวนการสร้างความหลากหลายของแร่ธาตุให้มันอยู่รวมกับแร่ธาตุอื่นๆเป็นกลุ่มๆที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็สร้างประโยชน์หรือเอามาใช้ประโยชน์ได้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ก็เลยมองว่า แนวทางหนึ่งในการที่จะ เอาแร่ธาตุมาใช้ในขายแบบปุ๋ยนะมันมีคนอ้างว่ามีไอ้นั่นมีปุ๋ยฉันมีแร่ธาตุตัวนั้นนะ มีแร่ธาตุตัวนี้แต่เอาจริงมันผมยกตัวอย่างมันใช้ประโยชน์ไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์เหมือน เรา เหมือนยกตัวอย่างมีปลากระป๋องอยู่แต่ไม่มีที่เปิดนะมันก็กินไม่ได้มันอยู่ในอีกรูปนึงอะว่างั้นเถอะมันยังไม่เปลี่ยนรูปให้เราอยู่ในสภาพที่กินได้ นั้น วันนี้ก็คือจะมาสื่อให้เห็นส่วนก็คือแร่ธาตุมันมีหลายรูป นะแล้วแต่ละรูป สิ่งมีชีวิตไม่ใช่ว่าใช้ได้ ปุ๋ยก็เช่นกันเพราะฉะนั้นการที่มีแร่ธาตุอยู่ในรูปปุ๋ยเนี่ย มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางตัวในสภาพที่ใช้ประโยชน์ได้แต่ท้ายสุดใช้ไม่เป็นนะ ก็กลายเป็นรูปที่เสียไปอย่างเช่นผมยกตัวอย่างปุ๋ยเคมีปัจจุบันเนี่ย เรามีการศึกษานะว่า บางชนิดเนี่ยมีการใช้ประโยชน์ได้เนื่องจากมันเป็นสารสังเคราะห์แบบในเชิงเข้มข้นใช่ไหม การเอาไปใช้ในสภาพธรรมชาติแล้วโดยวิธีการที่เกษตรกรใช้อยู่เนี่ยทำให้ปุ๋ยเคมีเนี่ยสูญเสียไป ประมาณ 50-80% นะฟังแล้วตกใจนั่นหมายถึงว่าเงินที่เกษตรกรซื้อปุ๋ยแล้วไปใส่กับต้นไม้นะ 1,000 บาทเนี่ย จะเป็นมรรคเป็นผลกับต้นไม้อยู่เอาก็จริงอยู่แค่ประมาณ 200-300 บาทขึ้นไปนะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็ม500นะ เพราะว่ามันมีรูปอื่นที่สูญเสียไปมันพอในสภาพไม่เหมาะสมมันก็เปลี่ยนรูปเหมือนเกิดเราไปกินโต๊ะจีนแล้วเรากินไม่หมดใช่ไหม หรือเราซื้อปลากระป๋องมาเอาก็จริงเรากินได้แต่ เนื้อปลาไหมไอ้กระป๋องก็ต้องโยนทิ้งไปอะไรเงี้ยมันเป็นรูปที่เราใช้ได้ไม่สมบูรณ์ นั้นจริงๆการวางสูตรปุ๋ยเคมีที่มีการขายในท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงนะในรูปที่ NPK ที่เราคุ้นเคยเป็นธาตุอาหารรากอยู่การใช้ประโยชน์ได้ก็มีปัญหาอยู่เช่นกันเพราะว่า ทุกจริงๆแล้วรูปที่เราขึ้นทะเบียนอยู่เห็นอยู่ข้างกระสอบเนี่ยมันเป็นรูปที่ใช้ประโยชน์ได้ โดยหลักเกณฑ์แล้วต้องใช้ประโยชน์ได้ 100% แต่เนื่องจากมันมีการ ในสถานภาพ ในสถานะ ที่อยู่ในละลายในน้ำหรือแม้แต่วางไว้ในบรรยากาศเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนรูปไป เปลี่ยนแปลงได้คือหนึ่งก็คือ มันสามารถเปลี่ยนเป็นรูป ก๊าซได้ คือเนื่องจาก กลับมาว่า พืชเนี่ยเวลากินปุ๋ยมันต้องกินปุ๋ยต้องละลายน้ำนะ มันถึงกินได้ นะนั่นอยู่ๆแร่ธาตุบางตัวมันดันในระหว่างเอามาใช้เนี่ยมันดันหนีขึ้นอากาศไปเป็นก๊าซไปในพืชมันไปคว้าไม่ได้เอามากินไม่ได้นะอันนี้ก็สูญเสียข้อที่หนึ่ง สูญเสียข้อที่สองคือการที่ ปุ๋ยเนี่ยมันละลายโดยเฉพาะเป็นปุ๋ยสังเคราะห์มันละลายได้ไวมากยูเรียเนี่ยลงไปในน้ำแป๊บเดียวละลายหายไปพืชมันกินได้ไม่หมด ในขณะที่น้ำมันก็มีการไหลโดยเฉพาะน้ำท่วมน้ำไหลอยู่หรือเป็นการใส่ปุ๋ย ในพื้นที่ดินที่ดอนนะที่ภูเขาที่เนินเนี่ย ถ้าหาก ไม่ฝังกลบดีๆแล้วเนี่ย ฝนตกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับพาปุ๋ยละลายไปมันก็ไม่ได้อยู่ตรงบริเวณที่จะละลายลงมาที่รากต้นพืชต้นนั้นแหละ อันนี้ก็ทำให้เกิดการสูญเสียเขาเรียกจากการ leaching ไปที่อื่น ก็ไปอยู่ในห้วยลำคลองอะไรประมาณนี้ อีกส่วนก็คือการที่เราใช้กลุ่มแร่ธาตุพวกนี้แร่ธาตุมันมีโอกาสที่จะไปทำปฏิกิริยากับกลุ่มอื่นได้ไปจับกันอย่างเช่นแคลเซียมก็มีโอกาสเราใช้ปุ๋ยฟอสฟอรัสแต่อาจจะมีแคลเซียมในดินเยอะ ก็มาจับกัน กลายเป็นแคลเซียมไปกลายเป็นตกตะกอนเป็นก็เรียกแคลเซียมฟอสเฟตก็เอาเข้าจริงก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว นะคือเราต้องศึกษาถึงเรื่องการสูญเสียการใช้ประโยชน์ได้ของปุ๋ยเพราะนั้นปุ๋ยในยุคหน้าเนี่ยมันไม่ใช่นิดคิดแต่เรื่องการใช้ปริมาณ ในเชิงปริมาณอย่างเดียวแล้วมันต้องคิดถึงเรื่องการใช้ประโยชน์ได้ของมันเพราะว่าการที่เราเห็นว่ามันใช้ประโยชน์ได้น้อย คือมันให้ผลไม่มากเพราะว่ามันสูญเสียไปส่วนหนึ่งเราก็เลยคิดว่ามันสงสัยจะใส่ปุ๋ยน้อยไป ก็เลยใส่ไปเยอะขึ้น เพื่อชดเชยว่าเฮ้ยทำไมมันยังไม่ได้ผลก็เติมเข้าไปอีก ในขณะที่ปุ๋ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในสภาวะเกินมันก็ไปตกตะกอนในดินมั่งหรือไม่ก็ไหลไปที่อื่นมันก็เป็นภาระต่อต้นทุน อีกส่วนหนึ่งก็คือมันสะสมและมันเริ่มสะสมในดิน เหมือนยกตัวอย่างก็คือเหมือนเรากินข้าวเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือเอาไปใช้เป็นพลังงานใช่ไหมในร่างกายนะไปสร้าง อวัยวะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปเป็นแคลอรี่นะเป็นถ้าหากเรากินเนื้อกินคาร์โบไฮเดรตกินโปรตีนอะไรก็ตามเนี่ย นะในส่วนนั้นก็มีแร่ธาตุที่มันก็ไปใช้ ตามกิจกรรมของร่างกาย แต่ถ้ามันเกิน มันก็จะไปสะสมเป็นไขมันเราใช่ไหม นะไปเป็นความอ้วนนะแล้วท้ายสุดอย่างเช่นในคาร์โบไฮเดรตกับน้ำแป้งน้ำตาลก็สะสมหนักๆเข้าก็เป็นไกลโคเจนเป็นอะไรก็ท้ายสุด หนักเข้าเป็นพิษ นะเป็นพิษแล้วมันก็กลายมาฆ่าเรานะอาหารที่เราหวังจะกินให้มันเกิดพลังงานเกิด ประโยชน์ดันทะลักมาสร้างความเป็นโทษให้กับร่างกาย หลักคิดเรื่องนี้ไม่ต่างกับเรื่องปุ๋ยเลยคือปุ๋ยเนี่ยที่เราคาดหวังที่จะใส่ให้พืชใส่ให้ดินเพื่อให้มันเกิดประโยชน์แต่พอเราใส่ไม่เป็นเนี่ยเราไม่รู้ขนาดอาหารที่เราใส่ปากเราเองเรายังไม่รู้เลยว่ามันทำเอาเข้าจริงส่วนหนึ่งมันใส่เกินแล้วมันทำให้ไป เป็นโทษกับร่างกาย เป็นเบาหวานเป็นคอเลสเตอรอลเป็นความดันเป็นโรคไตอะไรสารพัด แล้วเราจะไปรู้เหรอว่าพืชมันต้องการเท่าไหร่ เราก็ใส่ไปที่ดินที่พืชก็คิดว่ามันคงกินหมดมั้งนะ มันเอาเข้าจริงมันกินเท่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตมันก็กินเท่าที่มันกิน ไอ้ที่ตกค้างสูญเสียเนี่ยก็ล้วนแต่ มีผลในเชิง ต้นทุนนะ แล้วก็ ท้ายสุดไอ้สิ่งที่ตกค้าง สะสมมากๆก็ไปเกิดภาวะความพิษในสิ่งแวดล้อมในดินในน้ำ นะแล้วก็สร้างปัญหากับพืชที่หลัง นะครับ นั้นจริงๆก็เป็นแนวทางการใช้นั้นเรื่องการใช้ประโยชน์ของแร่ธาตุโดยการบริหารจัดการแบบไหนยังไงเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยววันหน้าผมจะเล่าให้ฟังนะก็ให้รู้ก่อนว่าไม่ใช่แร่ธาตุทุกตัวหรือปุ๋ยทุกเม็ดที่เราลงไปในดินอาหารทุกคำที่เราเข้าปากเนี่ยมันจะเกิดผลดีที่สุดนะ ในเมื่อเราเสียตังค์ทั้งทีก็ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดจากการที่เรามีความรู้เรื่องนี้สักนิดนึงนะครับก็โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะ ชี้แจงแถลงไขในโอกาส ต่อไปนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ